คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็วันนี้แหละครับ เรามาเจอกันไวหน่อยแล้วกันนะครับ ทุกคนอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเอ้ยหนึ่งบ่ายโมงนะครับสี่สิบนาทีนั่นเองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับเกม ตำนานเลยนะครับ เกมนี้เกมอะไรเอ่ยนะ ก็เป็นเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับ ทุกคนชื่อเกมภาษาอังกฤษตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนมาดูว่าตำนานเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้แอดก็เอาทุนมาวันนี้นะครับ จะเอาทุนมา หนึ่งพัน บาททุกๆเกมเลยนะครับ ทุกคนขอเป็นทุน หนึ่งพัน ละกันนะครับผมวันนี้จะจัดหนักบ้างละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาช่วยแอดลุ้นหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนเอ่อตอนนี้เราเอา bet อะไรดี bet แปดเราซื้อเท่าไหร่อ่ะ ซื้อสี่ร้อยนะครับ กดไปเลยโอ้โหสิบสองหมุนครับเปิดดอกได้ดีมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็เกมนี้เลือกที่จะเป็นเกมแรกของวันนี้นะครับผม เออเฮ้ยคนป่าแดงมาหรือเปล่า อือหือ ไม่มา ถ้ามานี่จะดีมากนะตัวแพงเลยนะคนป่าแดงแล้วก็แต่ถ้าแพงสุดๆเลยคือคนป่าทองนะครับทุกคน เคเคอืมเคไม่มาด้วยหน้าลายยังไม่เข้าใจกันนะครับทุกคนยังตีตีกันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มิกกี้แอดซื้อไปเท่าไหร่ โอเคสวย combo ไม่ค่อยจะมีเลยทุกคนดอกแรกก็อย่างละเนี่ยอย่างละ combo combo เลยไม่มีต่อนะ โอเคครับเงินรางวัลก้อนโตไปที่สองร้อยหนึ่ง เอาซื้อไปสี่ร้อยเมื่อกี้ หลังจากนี้คือกำไรจะมาให้หรือเปล่าแค่นั้นเองหน้าลาย อือดูดิ ไม่ให้กำไรเราเลยนะครับทุกคน บางทีก็น้อยใจนะครับเนี่ย <laughs> อุตส่าห์เลือกมาเล่นเกมแรกจัดต่อครับผม สิบรอบนะครับรอบนี้ สิบหมุน โอเค ค่อยๆเก็บคูณไปก่อน หน้าลายไม่ตรงกันเลยนะครับผม ไม่เป็นไร รอบนี้รวมรางวัลรวมนะไม่ถึงร้อย เอาไว้ก็พระเจ้าช่วยลงมาช่วยหน่อย พระเจ้า โคตรเกลือ ยังเหลืออีกสามร้อย เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห จะไม่ให้จริงๆใช่ไหมเนี่ย สุดจัด โอเคสวยครับหนึ่งร้อยแปด เออมีต่อหน่อยเอ้าเก็บคูณไปเรื่อยๆเออสวย อือหือไหลได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เงินรางวัลก้อนโต super mega ครับสี่ร้อยยี่สิบสี่ มีทุนไปต่ออีกหน่อย สวย คืนทุนเลยครับทุกคนตอนนี้ เออเคต่อไหม โอ้โหไม่มานะครับถ้าว่าได้ไอ้สัตว์ประหลาดม่วงนี่มีวายต่ออีกนะ โอเคครับทุกคนก็รอบนี้จัดไปถึงคูณยี่สิบสี่เลยนะครับผมเงินรางวัลรวมไปที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองครับ เดี๋ยวลองปั่นเล่นๆสักที ไปครับผมโหเลขสวยนะเนี่ยตองหนึ่งเลย อือหือวายมาขนาดนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิ หน้าลายเล็กๆน้อยๆทุกคนค่อยๆเก็บไปนะครับผมเคต้องมาแหละเออ สวย เอ้าคอมโบรัวๆเลยครับทุกคนตอนนี้ เงินรางวัลก้อนโตนะครับสองร้อยสิบเก้าครับผม โอเคแจ๋ว ต้องให้ได้แบบนี้นะครับถึงจะ อย่างหน้าลายอย่างละเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามาตลอดก็บอกเลยว่ามีกำไรได้นะครับสิบหรือเปล่าไม่ใช่นะ ดอกนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เออเข้าทุกดอกอย่างเงี้ยสวยครับมีเคต่อนะ จัดไปดิครับสามร้อยแปดสิบสี่ อื้อหือวายเลื่อนมาอีกนิดนึงได้ไหมครับเนี่ย โอเค พอได้ค่าข้าวนะครับมื้อบ่าย จริงๆเป็นมื้อเช้านะครับเนี่ย มีต่อไหม เงินรางวัลรวมนะครับ สิบหมุนหรือเปล่าเนาะแปดร้อยยี่สิบแปด ก็ตอนนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับทุกคนพอจะมีกำไรบ้างแล้วนะคูณไปที่ยี่สิบหกเลยเหรอเนี่ย เยอะอยู่หนึ่งเยอะอยู่นะ โอเคมีสิบต่อ เอาแจเจต่อครับ แล้วก็โอ้โหสวย เอามีต่ออีกยังไงเนี่ย <laughs> หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับทุกคนจิ้มไปมั่วๆนะครับถ้ามีดวงมันก็ได้ครับผม เอาง่ายๆว่าเข้าถูกจังหวะก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนตอนนี้ แอดก็ได้กำไรมาที่หกร้อยบาทนะครับผม พันหกใช่ไหมต่อดิครับจังหวะนี้ กดไปเลยอือหือ สิบรอบนะ แต่ scatter ไม่มาหกตัวสักทีนะ เดี๋ยวมาดูดิ จะยังดีอยู่หรือเปล่า อือหือเกือบไป สวย ตอนนี้ยังไม่มีคูณเท่าไหร่นะครับทุกคนโอ้ยได้เคดอกนี้น่าจะหลายบาทอยู่ครับทุกคนสามร้อยเจ็ด โอ้โหดอกนี้เรียบร้อยหกร้อยหกสิบสี่ ดีนะครับเนี่ยว่ามาต่ออีกหน่อยเนาะตัดสินใจแบบว่าทุนตั้ง หนึ่งพัน นะทุกคน พอได้ค่าข้าวนะครับเนี่ยข้าวแพงด้วยสิ super mega ที่ หนึ่งพัน ครับอ่ะบอกเลยว่า ของดีอยู่กับมือ ต้องอย่างนี้แหละครับทุกคน เอาสอนอีกหรือเปล่าเนี่ย อือพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ลุ้นนะครับทุกคนลุ้น scatter ตัวไปดีไม่มาครับทุกคนอย่างลุ้นเลยครับทุกคนเกมนี้ เอาดอกแพงด้วยครับทุกคนสองร้อยยี่สิบสี่ โอเคสวย จัดไปดิเอาแล้วไง ต้องให้ได้อย่างนี้สิทุกคน เออสองร้อยหกสิบแปดแล้วก็มีต่อไหมเอ่ย ไม่มีต่อครับทุกคนจะถึง สามพัน แล้วนะครับเนี่ย ดอกสุดท้ายถ้าปิดเพิ่มมาอีกสามร้อยบอกเลยว่า สามพัน นะครับ โอ้โหไม่มีเลยครับทุกคนก็ไม่เป็นไรครับได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วเงินรางวัลรวมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น สองพันเจ็ดร้อย แล้วครับเดี๋ยวเอาแล้วไงไปหากินอะไรอร่อยอร่อยได้แล้วครับผมก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาเจอกับแอดช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวแอดฝากนะครับฝากไปดูกิจกรรมแอดหน่อยนะครับผมถ้าหากว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้รบกวน เอฟ ซี ไปมากกว่านั้นน่ะก็มาเข้าร่วมกันนะครับทุกคนแอดจะได้มีกำลังใจจัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอยากให้แอดจัดกิจกรรมอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้แล้วก็บอกกันมาได้เลยนะครับว่าจะให้เป็นในแนวไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าถูกใจทุกคนแน่ๆนะครับผมทั้งคนใหม่และก็คนเก่าฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนกำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผมไม่สุกี้ตีน้อยก็ต้องไป เอ็ม เค แล้วครับแบบนี้ <laughs> โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์นะครับไม่มีอะไรมากนะครับกดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนขอให้ไปเกมต่อไปสนุกแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันแอดหิวข้าวไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนบายครับผม